สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ คนมีรถต้องรู้ไว้อย่าโปะค่างวดรถยนต์เด็ดขาดค่ะ เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ควรโปะค่างวดรถยนต์โดยเด็ดขาด แม้ว่าหนี้รถยนต์จะไม่ยาวนานเหมือนกับหนี้บ้าน แต่ก็กินระยะเวลาหลายปีอยู่เหมือนกันค่ะ จึงทำให้ใครหลายคนมีความคิดว่าจะรีบโปะค่างวดรถให้หมดไวขึ้นดีไหม จะช่วยให้หนี้หมดได้เร็วขึ้นจริงหรือเปล่า วันนี้เราหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าสินเชื่อรถยนต์เป็นสินเชื่อที่คิดดอกเบี้ยแบบคงที่ตลอดอายุสัญญา ต่างจากสินเชื่อบ้านที่ใช้ดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก ค่างวดและดอกเบี้ยของสินเชื่อรถยนต์จึงตายตัวเท่ากันตลอดอายุสัญญา ต่างจากค่างวดบ้านที่สามารถโปะเพิ่มจากค่างวดปกติ เพื่อตัดเงินต้นให้น้อยลง ทำให้หนี้หมดไวขึ้นค่ะ ดังนั้นการโปะค่างวดรถยนต์จึงไม่ทำให้ดอกเบี้ยลดลงเหมือนกับค่างวดบ้านแต่อย่างใดค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วจำนวนเงินที่รวมชำระในวันครบรอบสัญญาก็ยังคงที่เท่าเดิมอยู่ดีค่ะ ทางที่ดีหากต้องการจบหนี้ให้ได้ประโยชน์แบบสูงสุดแนะนำให้ชำระค่างวดตามปกติ โดยไม่จำเป็นต้องโปะเพิ่มค่ะ และเมื่อถึงเวลาที่ลูกหนี้สามารถแจ้งปิดบัญชีค่างวดรถที่เหลือทั้งหมดได้แล้ว ให้แจ้งความประสงค์ขอปิดบัญชีกับธนาคารหรือไฟแนนซ์ค่ะ และจากนั้นบริษัทจะคำนวณส่วนลดดอกเบี้ยจากค่างวดที่ยังไม่ถึงกำหนดชำระให้ ซึ่งวิธีนี้อาจเซฟเงินได้สูงถึงหลักหมื่นบาท ขึ้นอยู่กับยอดหนี้ที่เหลือค่ะ ฉะนั้นแล้วในระหว่างที่ชำระสินเชื่อรถยนต์ หากลูกหนี้มีรายได้เพิ่มขึ้น หรือได้รับเงินก้อนใหญ่ ก็ควรเก็บสะสมเงินดังกล่าว เพื่อใช้ชำระหนี้ที่เหลือในคราวเดียว จะช่วยให้ยอดหนี้ลดลงได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าการโปะเพิ่มในแต่ละเดือนค่ะ คนมีรถต้องรู้ไว้ค่ะ คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ